คุณนั่นแหละทะเลาะกับคนอื่นคุณนั่นแหละทะเลาะกับพี่น้องประชาชนประชาชนเขาสามาสามัคคีกันไม่ต้องมาเรียกร้องความสามัคคี ในวันนี้กองทัพกลับนำทาง คุณเป็นรัฐบาลเนี่ยที่จะนำเรื่องนี้เปล่าเลยนะครับในวันนี้กองทัพกลับนำทาง รัฐบาลเป็นเบี้ยล่างในเห็บ เป็นเบี้ยล่างในทุกเรื่องครับ เป็นเป็ดง่อยผมเปลี่ยนนะฮะผมเปลี่ยนกลอนนิดนึงนะครับเป็นเป็ดง่อยย่อยยับต่ออับจนประกาศสิทธิ์ประชาชนขอชายคา เพื่อที่จะ ย้ำ เพื่อที่จะย้ำเป็นกำลังใจของทหาร เพื่อบอกให้รู้ว่า ทหารนั้นทำหน้าที่
ระวังระวังรถนะ สวัสดีทุกท่านนะครับกลับมาอีกรอบหนึ่งคุณเลส ทักทายนะครับเราอยู่ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับนะครับใน เอฟ ซี นะครับนะ กลับมาพบกันนะครับนะรอบนี้รอบที่สองนะครับนะรอบนี้แอดมินกำลังจะเดินทางกลับนะครับนะ
แต่ในบริบทเดียวกันนะครับไปอ่านทำไมนะครับ
อืม อ่ะ
เขาบอกว่ามีทหารไว้ทำไม
อ่ะ หกสามมาพอดีเดี๋ยว
เขาไม่รบกันแล้วถึงแม้มีการรบผมก็ไม่เชื่อว่าคุณชนะ
โทษนะครับ โทษนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับโทษ ครับผมปุ๊บไม่มีคนเลย ฮะ มามามา ร้อนร้อนท่านผู้ชมนะร้อน ฮะ ข้างหลังนี่เหรอ ท่านผู้ชมนะแอดมินขึ้นรถกลับแล้วนะ ขึ้นรถกลับแล้วนะไม่ไหวร้อนท่านผู้ชมนะครับนะ เออ เดี๋ยวนะ โอ้ไม่ไหวแอดมินขอลาอ่ะ บอกตลาดตะบนพันนะ จ่ายแค่จ่ายคนเดียว เอง เออ สวัสดีครับคุณจานนท์นะครับนะ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมนะครับนะ แอดมินจะไม่พูดอะไรนะท่านผู้ชมนะครับนะเพราะว่าตอนนี้แอดมินกลับเดินทางกลับแล้วนะครับนะ ร้อนนะครับนะแอดมินไม่ไหว ขอลา ก็ถ้าถามว่าเยอะไหมนะครับนะ ก็ก็ถือว่ามาพอประมาณนะครับนะแต่คาดว่าเดี๋ยวช่วงเย็นนะครับนะท่านผู้ชมนะช่วงเย็น สวัสดีครับคุณฤทธิ์คุณจานนท์ทุกท่านนะครับนะ โอ้วันนี้อากาศอากาศร้อนมาก นั่งนั่งตรงนี้เหรอ
ตรงนี้มันกว้างดี
ว่างนะ ไม่ ไม่แล้วตัวเองจะ
ตรงนี้มันก็มีเนี่ย
อ๋อนั่งตรงนี้นะ ไม่เป็นไรหรอกตรงนี้กว้าง
เนี่ยดีแล้วเย็นดีด้วย
โดนไหม ฮะ โดนนะ แอดมินนั่งรถแอร์ก่อนท่านผู้ชมนะ อ๋อผม ถ้า ถ้าถามผมจำนวนนะครับนะ ก็พอสมควรนะครับนะพอสมควรนะครับนะ พอสมควรแต่เรื่องตัวเลขนะ เดี๋ยวเดี๋ยวว่าน้อยเดี๋ยวฝั่งนั้นก็โกรธกันนะเดี๋ยวว่าเยอะ อย่างที่บอกครับนั้นก็พอประมาณนะครับนะ
ไม่เยอะหรอกคน
อืมก็คนยังไม่ค่อยเยอะนะท่านผู้ชมคนยังไม่ค่อยเยอะ คือถ้าเปรียบเทียบกับวันนั้นน่ะวันที่ยี่สิบแปดนะ วันที่ยี่สิบแปดนะวันที่ยี่สิบแปดนะคนเยอะกว่านะท่านผู้ชมนะ วันที่ยี่สิบแปดนะคนเยอะกว่า นี้อ่าแต่แต่ว่า ประชาชนที่เขามาร่วมชุมนุมเขาก็จะนั่งพัก ตามร่มนั่นแหละนะครับนะ แต่คาดว่าช่วงเย็นน่ะน่าน่าจะเต็มตรงลานอนุสาวรีย์นะท่านผู้ชมนะช่วงเย็นนะ เพราะว่าด้านด้านบนน่ะด้านบนตรงสกายวอล์กเนี่ยน่าจะลงมานะ ไม่ไม่ค่อยเยอะนะท่านผู้ชมนะ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ อากาศร้อนเกินนะครับแอดมินก็เลยขอลานะครับเมื่อกี้เนี่ยเดินเมื่อกี้เดินถ่ายของ YouTube อี พี หนึ่งแล้วก็ไปถ่ายในเพจนะ ประมาณสิบนาทีนะครับนั่นก็เลยขอลานะท่านผู้ชมนะ อากาศร้อนด้วยเดินทางกลับ วันนี้วันนี้วันเสาร์ตอนแรกแอดมินก็นึกว่ารถจะติดนะรถรถมันไม่ค่อยติดนะครับนะ รถรถไม่ค่อยติดนะครับนะ ก็ถือว่าใครจะเดินทางมาอนุสาวรีย์ชัยนะก็สะดวกอยู่นะ ตอนแรกแอดมินก็นึกว่ารถจะติดไม่ติดนะท่านผู้ชมนะครับนะ ก็ก็อย่างที่บอกว่าคนยังไม่ มาเต็มที่ก็สองสามพัน ก็ก็ถ้าถ้าก็ก็น่าจะประมาณนั้นนะท่านผู้ชมนะ สองพันเนี่ยพอได้นะถ้าถ้าสมมตินะ สองพัน หลักสองพันเนี่ยเป็นไปได้นะครับนะ ถ้าอ่าจนถึงตอนเย็นนะถ้าพูดตรงๆนะหลักสองพันนะเป็นไปได้นะ อันอันนี้คือ ก็ก็คือก็แต่แต่ที่นี้ก็มีอาหารแจกน้ำดื่มแจกนะท่านผู้ชมเนี่ย เนี่ยครับนะเขาก็มาหลบ อ่า ไม่นี่แหละนะตรงนี้ก็มีน้ำดื่มอยู่นะท่านผู้ชมนะตรงทางเจ้าหน้าที่
คนมาดื่มตรงนี้นะ
เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนะครับนะก็ตำรวจนะ นี่เขาก็มามารอตรงนี้นะครับนะแต่แต่ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยครับนะ ไม่มีอะไรผิดปกตินะครับนะเรียกว่าทุกอย่างเนี่ยเรียบร้อยนะท่านผู้ชมไม่มีอะไรนะครับนะ ไม่มีการยั่วยุนะครับนะ
ไม่มีอะไรที่รุนแรง
อ่าไม่มีการยั่วยุแล้วก็ไม่มีอะไรที่ จะปลุกเร้านะครับนะก็อย่างที่ผมบอกนะนะเพราะว่า เอ่อ แกนนำนะครับนะ ขนาดหมอตุลนะครับนะสาย hardcore นะครับนะ เอ่อ ก็อย่างที่บอกอากาศมันร้อนนะครับนะ นี่ ลำลำโพงมาถึงนี่เลยนะนะ คือลำโพงนะมาถึงตรงนี้นะท่านผู้ชม
โอ้มาถึงทางด่วนเลย
เออลำโพงมาถึงตรงนี้ อ่าคุณจานนท์นะครับนะอืมก็ประมาณนั้นเลยนะครับนะท่านผู้ชมนะ ก็ถ้าถ้าถึงตอนเย็นเนี่ยก็อย่างที่เราที่บอกนะครับนะประมาณ สองพัน ได้นะ ก็ก็ดูแล้วเนี่ยผมว่าน่าน่าจะ เกี่ยวข้องกับ ชายแดนไทยพม่าด้วยแหละนะครับนะแล้วก็ คุณแพทองธารเนี่ย ท่านนายกเนี่ยแกก็ถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่นั่นแหละนะท่านผู้ชมนะ แกถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่แล้วก็ พลังม็อบเนี่ยครับนะพลัง พลังด่าเนี่ยก็เลยน้อยนะครับนะเพราะว่า นายกเนี่ยแก ถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่นะครับนะ คือพูดง่ายว่า ตอนนี้ก็ได้แค่ท่านรองภูมิธรรมนั่นแหละนะครับนะที่โดนด่า เรียกว่ารองรับอารมณ์นะครับนะช่วงนี้นะ คุณศรีปัญญานะครับนะก็ว่ากันไปนะครับนะ วันนี้ก็ถ่ายบรรยากาศให้เห็นนะ ใน YouTube แล้วก็ในเพจนะครับนะก็ แล้วก็ว่ากันไปเนาะ อันนี้แอดมินนั่งรถเมล์นะครับนะท่านผู้ชมนะ โอ้ โอ้ อันนี้ก็ อำนวยความสะดวกให้ด้วยนะ
อมรพันธ์ทางตลาด
ตรงตรงนี้เจ้าหน้าที่ก็มีอำนวยความสะดวกด้วยนะ เจ้าหน้าที่กระเป๋ารถเมล์ แบบ โอ้ โอ้ยใครขายทุเรียนวะ ทุเรียนลูกละโลเมื่อกี้นะ อ่า ทุเรียนลูกละโล ตลาดอมรพันธ์ครับ
เจ็ดร้อยสามห้าจ้ะ
คือต้องต้องบอกแอดตอนแรกแอดมินว่าจะไลฟ์สักชั่วโมงนะสองชั่วโมงนะ คือว่าจะไลฟ์ถึงช่วงเย็นแต่ผมไม่ไหวท่านผู้ชมนะ เพราะว่ามัน อากาศร้อนมากนะอากาศร้อนมาก ขนาดว่าผมขนาดว่าผมสู้แดดแล้วนะ ร้อนจัด อืมก็อย่างอย่างที่บอกนะครับนะก็ ดูดูแล้วนะครับนะก็ ความฮึกเหิม ตรงม็อบยังไม่ยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับนะเพราะว่า น่าจะขาดแรงจูงใจ รู้ว่า ดูดูจาก ตรงนั้นนะท่านผู้ชมนะ ส่วนมากก็จะมีประชาชน ผู้สูงวัยอย่างรุ่นผมนี่แหละนะครับนะ สี่สิบห้าสิบเจ็ดสิบนะครับนะแล้วก็แล้วก็มีวัยรุ่นเนี่ยไม่ไม่เท่าไหร่นะส่วนมากก็จะ
มีแต่คนแก่เยอะมาก
ก็คนอายุเยอะอยู่นะครับนะรุ่นผมเนี่ย เกือบไปห้าสิบเนี่ยเยอะมากนะครับนะเอาเอาเฉพาะรุ่นผมนะ รุ่นผมเนี่ยมาเกือบจะห้าสิบเนี่ยเยอะมากนะท่านผู้ชมนะ
หกสิบเจ็ดสิบ
แต่แต่ว่าวัยรุ่นเนี่ยไม่เห็นวัยรุ่นเนี่ยน้อยนะครับนะวัยรุ่นน้อย ก็ก็ดูแล้วนะครับนะม็อบก็ ไม่เหมือนขาดแรงจูงใจอะไรสักอย่างนี่แหละนะท่านผู้ชมนะแต่ผมได้ได้สังเกตนะ คือถ้า จัดม็อบอย่างนี้เนี่ยผมว่าที่จริงมันต้องคึกคักนะ ไม่ว่าแดดจะร้อนยังไงเนี่ยผมว่า ประชาชนเขาก็ก็ต้อง คึกคักนะท่านผู้ชมนะเพราะว่าเราก็เคยไปดูไปดูม็อบ หลายๆกลุ่มนะครับนะไม่ว่าจะเป็นแดงเหลืองนะ อ่าแต่ว่าดูครั้งนี้เนี่ย ดูดูจาก อ่ามานั่งนะครับนะมานั่งมานั่งชุมนุมนะนะแววตานะก็ ก็ไม่เป็นไรนะครับนะก็อย่างที่ก็ก็ก็คือสรุปแล้วเนี่ยก็เหมือนเหมือนเหมือนอ่า แรงจูงใจไม่ค่อยมีนะครับนะขนาด ขนาดเมื่อกี้นะครับนะขนาดเมื่อกี้นะครับนะ หมอตุลนะครับนะพยายามที่จะปลุกเร้านะครับนะ <laughs> หมอตุลเนี่ย แต่แต่ก็ ไม่ไม่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับท่านผู้ชมนะผม คือคือดูแล้วนะมัน ถึง ถึงไปถึงช่วงเย็นนะครับนะแดดอ่อนก็เหอะนะครับนะผมว่า ช่วงจะช่วงคุณจตุพรกับทนายนกเขามาเนี่ยก็ก็อาจจะมีเฮนิดนึงนะครับนะ แต่ถ้าแต่ถ้าใครไม่เชื่อก็เข้ามาดูบรรยากาศเอาเองแล้วกันนะท่านผู้ชมนะจะจะเป็นไปอย่างที่ผมพูดไหมนะครับนะบรรยากาศ แต่แต่ก็ถือว่า ทุกคนก็สามารถ มาชุมนุมได้นะครับนะตามรัฐธรรมนูญนะครับนะ สวัสดีครับคุณพี่โซดา ก็เดี๋ยวเดี๋ยวแอดมินน่าจะลงขออนุญาตลง Live นะครับนะ เพราะว่าอยู่บนรถเมล์นะครับ ก็เดี๋ยวถ้าช่วงเย็น จะมีการ Live สดเนี่ยผมจะขึ้นนะครับนะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับนะสวัสดีครับ
ซอยพหลโยธิน สิบเอ็ด เสนาร่วม